สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Gift SK กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ช่องของเรานะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ จากเจ้าแอป tap coin นะคะ มาให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วเนาะ โดยวันนี้นะคะ เราจะมาทำการแจกโค้ดอั่งเปากันนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นคนที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ ก็จะมีสิทธิ์เออได้รับ อั่งเปานะคะ มูลค่าที่ หนึ่ง บาทนะคะ ไปจนถึงสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะคะ บางคนดวงดีอาจจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยก็ได้เนาะ แล้วก็ซองนี้นะคะจำกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ซองสำหรับใครนะคะ ที่เป็นคนที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง ขึ้นไปตรงนี้นะคะจะได้เหรียญฟรีเนาะเพื่อที่จะไปสะสมแล้วก็ทำการถอนเงินต่อไปเนาะก็วิธีการถอนเงินนะคะ เพื่อนๆนะคะ ใส่โค้ดตรงนี้ไปได้เลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปบอกกันในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นเนาะก็ให้เรานะคะกดไปที่แลกรับได้เลยเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่ สิบ บาทเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็กดไปที่ถอนเงินทันทีเลยเนาะ นี่นะคะมันก็จะถามเบอร์ True Money Wallet กับเรานะคะ จากนั้นนะก็ให้เรานะคะกดยืนยันการแลกรับได้เลยเนาะ แล้วมันก็จะให้เราทำการเช็คข้อมูลอีกรอบนึงนะคะ จากนั้นเนาะก็ให้เรานะคะทำการกดยืนยันได้เลย ก็ตอนนี้นะคะเราก็ถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มูลค่า สิบ บาท ใช้เวลาประมาณไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ ก็จะถอนเงินเข้า True Money Wallet ของเราเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปที่แอป tap coin กันเลยเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาที่เจ้าแอป tap coin กันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีแอปนี้เนาะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปเนาะเจ้าตัวนี้นะคะก็จะรองรับบนเอ่อ Android นะคะ คนที่ใช้ Android ก็สามารถมาดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ใช้งานใหม่นะคะ ของเจ้าแอปนี้เนาะก็จะสามารถถอนเงินได้เลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง บาทนะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องสะสมเหรียญแล้วก็ถอนได้เนาะแล้วก็ในส่วนของวิธีการกดรับโค้ดอั่งเปานะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไปตรงคำว่าหน้าแรกตรงนี้เนาะจากนั้นนะคะก็ ให้มองไปที่มุมขวานะคะ มันก็จะมีคำว่าโค้ดอั่งเปาตรงนี้อยู่นะคะ ก็ให้เรานะคะจิ้มไปที่โค้ดอั่งเปาได้เลย ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำการใส่รหัสตรงนี้ได้เลยนะคะ หกหกหก พี พี เนาะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะไปที่แลกรับได้เลยย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าซองนี้เนาะจำกัดอยู่ที่
ขอ
หนึ่งร้อย ซองเท่านั้นนะคะ ก็จะถอนเงินสุ่มจำนวนเงินนะคะ ตั้งแต่มูลค่า หนึ่ง บาทนะคะ ไปจนถึงสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกันเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของวิธีการหาเหรียญนะคะ หลักๆเลยเนาะมันก็จะมีอยู่ที่ สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกเลยนะคะ ก็คือการที่เรานะคะเข้ามาเช็คอินต่อเนื่องนะคะ เป็นเวลา เจ็ด วันเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นส่วนของภารกิจรายวันนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเล่นภารกิจรายวันกันได้เลยเนาะเพื่อที่จะสะสมเหรียญเนาะแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะที่สามารถสะสมเหรียญได้เยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือในส่วนของภารกิจการเชิญเพื่อนนั่นเองนะคะ ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะก็ให้เรานะคะ กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงกลางเนาะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะไปที่กดเชิญทันทีได้เลยเนาะ หรือว่าจะมากดด้านล่างตรงนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะมี Facebook นะคะ Messenger Copy Link นะคะ หรือว่าจะเป็นอื่นๆนะ ก็สามารถเข้ามากันได้เลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของการเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะคะ เราจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ บาทเลยเนาะ แล้วก็ผู้ใช้งานใหม่นะคะ ก็สามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะคะ YJAVTSR นะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะคะ จะได้เหรียญที่เท่าไหร่แล้วเนาะ น่าจะประมาณ ห้าพัน หรือว่า แปดพัน เหรียญประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินจากแอปนี้เนาะ ก็ให้เรานะคะ ไปตรงคำว่าฉันนะคะ ตรงมุมขวาด้านล่างเนาะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรานะคะ ไปตรงคำว่าถอนได้เลย ก็เราก็สามารถเลือกจำนวนเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกช่องทางการถอนเงินตรงนี้ได้เลยเนาะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรานะคะทำการกดยืนยันการแลกรับตรงด้านล่างได้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับผู้ใช้งานใหม่นะคะ ก็สามารถถอนเงินได้เลยทันทีนะคะ มูลค่า หนึ่ง บาท โดยที่เรายังไม่ต้องสะสมเหรียญหรือว่าสะสมอะไรเลยนะคะ จากนั้นเนาะ แล้วก็ทำการถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะให้เรายืนยันนะคะ เบอร์ True Money ของเราเหมือนกับเออการรับอั่งเปาเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ในส่วนของทั้งการรับโค้ดอั่งเปานะคะ การสะสมเหรียญ แล้วก็วิธีการถอนเงินนะคะ ของเจ้าแอป Tap Coin นั่นเองเนาะ สำหรับใครนะคะที่ได้โค้ดนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ฝากเพื่อนๆมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดซับให้ช่องของเราด้วยนะคะ เรามีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ แล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย